สวัสดีค่ะ ตอนแลงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง พอดีเอารถมาตัดอ้อย เห็นบ่พี่น้อง อยู่ไกลเติบอยู่ เอารถมาตัดอ้อยแปลงนี่ค่ะ ตัดอ้อยสดพี่น้อง ใส่รถตัดแปลงนี่ ใส่รถตัดนะคะ คุณแม่กะเพิ่งมาถึงบ้าน ค่ำพอดีพี่น้อง ตะเว็นตกดิน มาเว้าสู่ฟัง ออกไปเฮ็ดธุระเพิ่งมา ก็เลยลงมาซื้อตำบักหุ่งมากินกับคุณยาย สมหมวยศรีก็ยังบ่กลับพี่น้อง ยังบ่กลับมาค่ะ เพราะว่าคุณยายโทรถามว่าอยู่ไส อยู่แก๊งเก่า อยู่แก๊งเก่าเวลาเดิม แก๊งเก่าแก๊งเดิมนะคะ ถามว่าเฮ็ดหยัง ว่านอนเล่นนำหมู่ ว่าซั่นว่า นอนเล่นนำหมู่แล้วอย่าบ้าเข้ามาเด้อ คุณยายก็เลยว่าจั่งซี้ ว่าซั่นว่า บ่รู้ว่าสิมาลักษณะใดล่ะพี่น้อง แต่ว่ารู้แต่ว่าตอนนี้น่ะ อยู่บ้านหมู่เพิ่นพุ้นล่ะ แก๊งเก่าเพิ่นพุ้นล่ะ เข้ามาตอนใดก็บ่ได้ว่าดอก ว่าแต่อย่าบ้ามา ดึกดื่นเที่ยงคืนเจ้าก็อย่าบ้ามา คนเขาบ่ได้หลับได้นอน อย่ามาฮ้องโวกๆเวกๆก็พอแล้วเนาะพี่น้อง แม่นบ่ มันบ่โตยมันบ่แล้วดอกพี่น้อง มันบ่โตยมันบ่แล้วดอก ข้อยเบิ่งลักษณะแล้ว บ่มันก็ข้อยนี่ล่ะสิโตยจากกันไปนะ มันจั่งสิบ่ได้เห็นกันเนาะพี่น้อง เลยเว้าสู่ฟัง ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานข้างนอกมาเมื่อยๆก็ โอ้ย พี่น้อง มาฮอดเฮือนก็จั่งซี้ล่ะ ข้อยละเมื่อย ซั่วข้อยสิได้กินข้าวเที่ยง ข้อยก็หัวแต่ได้กินข้าวเที่ยงหว่างหั้นเด้ เฮานี่แล่นหน้าแล่นหลัง มันบ่ได้คิดนำอิหยังจักเม็ดเลยสมหมวย มื้อเช้าคุณยายก็ไปเป็นผู้ปกครองให้น้องฟาเดีย รับทุนเนาะพี่น้อง ไปเป็นผู้ปกครองให้น้องเพิ่นนะคะ รับทุนน้องฟาเดียเป็นผู้ปกครอง คุณแม่ก็ไปธุระแล้วๆ ก็ไปน้องฟาเดียแล้วก็ไปธุระข้างนอก กลับมาสิได้มาหดน้ำเห็ดอีกพี่น้อง ส่วนคุณพ่อก็ยังตัดอ้อย ลูกชายมาก็ลงไปทอยอ้อยซอยคุณพ่อเพื่อสิไปขายมื้ออื่นเช้า กลับมาทอยมาไว้เฮือน ก็มาจอดไว้มื้ออื่นเช้าค่อยไปขาย บุกซุมื้อพี่น้อง บ่มีมื้อใดบ่บุก บุกซุมื้อซุเว็น แต่ว่างานนอกงานในข่อยนะ หัวสักหัวขวมอยู่ สมหมวยมันก็บ่คิดสิซอยข่อยจักเม็ดพี่น้องเอ้ย ข่อยละเมื่อยล้าแต่ละมื้อ เว้าแล้วข่อยก็กินบักทันจักคาวก่อนพี่น้อง บักทัน เก็บเอาอยู่ต้นหลังเฮือนเฮาล่ะพี่น้อง กินเผื่อ ข่อยหิวข้าวพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็น หิวข้าวเป็นตาจ่อยก็บ่จ่อยพี่น้อง สงสัยข่อยเว้าดูลมเข้าท้อง <laughs> ก็เลยส่องเบิ่งเพิ่นตัดอ้อยสี ตัดแบบสีเอาแหมพี่น้อง เอารถโรงงาน เอารถเถ้าแก่เสี่ยใหญ่ๆ เพิ่นมีรถตัด จ้างเพิ่นมาตัด จ้างเพิ่นมาตัดเป็นแปลง แปลงใดที่ว่าที่มันเสมอกัน เพิ่นก็สามารถเอารถตัดได้ ถ้าที่มันบ่เสมอเป็นหลุมเป็นบ่อ เพิ่นก็บ่อยากตัดนะคะ ต้องเป็นที่ที่เรียบ รถตัดมันจั่งสิเข้าคู่กันกับรถ 10 ล้อ เพื่อที่สิไปฮองอ้อยสี เทลง เฮ็ดไร่ก็เฮ็ดยากพี่น้อง อ้อยก็ขาวหลายปีนี้ ที่คุณพ่อตัดนั่นอ้อยขาวอย่างเดียวเลย อ้อยได้ถ้อยนะ อ้อยขาวมันก็บ่ขึ้นลำ บ่ได้น้ำหนักเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก บัดนี้ก็สิหันหน้ามาใส่เห็ดล่ะพี่น้องเอ้ย หันหน้ามาใส่เห็ดแล้วบรรเลงเห็ดต่อไปบัดนี้ ต่อไปนี้ก็คือบรรเลงเห็ดอย่างเดียว เพราะอ้อยก็จะหมดแล้ว มันก็เอาไว้หั่นล่ะ เลาะท้ายปีค่อยว่ากันใหม่ ให้มันได้จัก 10 เดือน 11 เดือนก่อนจั่งขุดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เร่งเห็ดอย่างเดียว อ้อยแล้วๆ เร่งเห็ดไปหยัง เล้าเห็ดเฮาบ่ทันได้ซ่อมแซมอยู่ <laughs> บัดนี้ก็สิได้หาไม้ไผ่มาซ่อมแซมเล้าเห็ดอีกพี่น้อง งานเต็มหน้าเต็มตาไปเด้ แต่ว่าจักเงินอยู่ไส หมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ เฮ็ดอยู่หั่นล่ะงานน่ะ เฮ็ดอยู่หั่นหัวสักหัวขวม ข่อยก็อยากรู้ว่าเงินนี่มันไปอยู่ไส ผู้ใดก็หาแต่เงินแท้เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่นำหมู่เจ้าบ่พี่น้อง คันอยู่นำหมู่เจ้าแบ่งข่อยใช้นำแหน่เด้อ <laughs> เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังค่ะ ไปหาเพื่อนยังไม่กลับนะคะ สมหมวยศรี คุณแม่ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังไปตามธรรมเนียมของเฮาที่สิส่งงานครีเอเตอร์เนาะ เฮาก็เว้าสู่กันฟังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีเรื่องใดนิดๆหน่อยๆ เฮาก็เว้าสู่กันฟัง มันก็เป็นการทำงานส่งงานของเฮานะคะ ใครที่ว่าไม่มีสาระก็ไม่เป็นไรนะคะ เลื่อนผ่านได้ อันนี้คุณแม่ก็ทำตามหน้าที่ครีเอเตอร์ส่งงานให้เป็น ส่งสม่ำเสมอพี่น้อง ส่งทุกวันสม่ำเสมอเนาะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวให้น้องฟาเดีย ค่านมค่าโรงเรียนน้องฟาเดียไปโรงเรียนพี่น้อง พอตื่มกันไป เพราะเศรษฐกิจบ่ดี ถ้าเฮาบ่มีรายได้เข้า เฮาก็ไปบ่รอดพี่น้อง แต่เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็แทบสิบ่รอด เบิ่งข่อยโลด หัวสักหัวขวมอยู่ ผู้ใดมีก็ข่อยยืมนำแหน่เด้อ <laughs> เงินไปอยู่นำผู้ใดก็ข่อยยืมนำแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> โอเค ไปละจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้องคะ ขอไปหดน้ำเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังก่อนนอนอีกพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ